Okay. Yeah. Let's go. I'm original. You kinda sloppy. Think you can beat me?
ฮึบ
Mission info has been updated.
อ่ะ
Mark the RV on your map. Okay, now carry Chico there.
Mark RV on your map อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
Map marker placed. Marker remove. Marker placed.
มีเสียง marker place โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาด้วยเว้ย ชิโก้ ชิโก้มึงอยู่นี่ก่อนมึงอยู่นี่ก่อนกูงานเข้า วู ชิโก้เอ้ย ลูกพ่อ พ่องานเข้าแล้วลูกเอ้ยไกลว่ะ แล้วสิเนี่ยจะยิงไม่โดน ชิโก้เอ้ยบอกตรงว่ากูงานเข้าว่ะ เข้ามามึงเข้ามามึงเข้ามามึงเข้ามา กูรอยิงแล้วมึงเข้ามามึงเข้ามา นั่นแหละ <laughs> บาชิโก้พ่อจัดการเรียบร้อยแล้วลูกมากันเร็วลูก Come on son you can do it son นายหลับดีนะสบายโชคดีนาย เราขอลาก่อน อ้อมไหนดี โอ้โหไม่ไกลมาก มึงมาใกล้ๆหน่อยไม่ได้วะ มาใกล้ก็อันตรายใช่ไหมโอเค โอ้โอโอ้โอชิโก้ชิโก้ลงนี่ก่อนลูกลูกลงนี่ก่อนนะลูก พ่อขอเคลียร์พื้นที่แป๊บพ่อเคลียร์พื้นที่แป๊บ กู mark ก่อนละ โอเค มา ย่องมานี่แหละ มีสองคนด้วยเว้ย มีสองคนด้วยเว้ยเดี๋ยวใจเย็นพี่อย่าเพิ่งส่องอย่าเพิ่งส่องเยอะอย่าเพิ่งส่องเยอะ อย่าเพิ่งส่องเยอะกูยิงกูสาดหลับนั่นแหละ ชิโก้ครับเชิญครับชิโก้มาครับลูกครับลูกเอ้ยลูก ลูกอย่านั่งสิลูกเดี๋ยวเขาเห็นนะลูกลูกนอนมันก็ได้นะลูกมึงอย่าเรียกวัดกูโจรลงนี่ซะ <laughs> จับชิโก้โยนทิ้งซะดีไหมเนี่ย โอเคอ้อมมาฝั่งนู้นใช่ไหม ลงนี่ได้นี่หว่าจริงๆไม่ต้องไป นู่น
You don't end up head first in the ocean.
โอเคเราลงนี่กันทางลัดทางลัด อย่าดิ้นนะชิโก้เอ้ย ถ้ามึงดิ้นนี่กูหล่นกูจับมึงโยนจริงนะชิโก้บอกไว้ก่อนอย่าดิ้น พาสตายแล้วฮะจริงเหรอ
The RV's just a little further.
เอาวีกำลังมาถึงแล้วอะไรเงี้ยอยู่ใกล้แล้ว กระดึบกระดึบ พวกเขาฆ่าเธอรู้มึงต้องบอกมึงอะตัวปัญหากูตอนเนี้ย
Great. You reached the RV.
ดีนะมาถึงจุดรับตัวประกันแล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยววางตรงนั้นแหละเขาเป็นไงบ้าง กูจับไม่โยนลงทะเลก็บุญละ โอ้ย
Chico, where is Paz?
ชิโก้พาร์ทอยู่ไหน ถอดตรงฟังอ่ะมึงฟังซะอ่ะ โอเคฟังก็ได้ เฮ้ เอื้อเสียงพาร์ทเหรอ เสียงพาร์ทอะ เสียงพาร์ทกรีดอะ
She's dead.
เธอตายแล้วอ้าว
When was this recorded?
แล้ว อัดมาได้ตอนไหนเนี่ย record
She's dead.
เธอตายแล้วมึงพูดเป็นแค่นี้เหรอเอาไปโอเค เทป ขอบคุณครับ มึงยังนั่งเศร้ามึงนั่งเศร้าต่อไปแล้วกัน เฮ้ยจะนั่งเศร้าตอนนี้จริงเหรอ เอาแล้วไงต่อ
Okay, now use your iDroid to call the chopper for pickup.
โอเค ใช้ iDroid เพื่อเรียกฮอมารับตัวโอเค iDroid Land Zone Start to the Droid Trans อ๋อกดผิดปุ่ม ชิโก้
Marker placed.
ยังไงวะเนี่ยงงปุ่มจุงเบย
Marker placed.
ทำไงอะเมนู info อะไรอัปเดตเฮ้ยไม่ต้องอัปเดตตอนนี้อย่าเพิ่งเล่นอยู่ เน็ตมาแล้ว <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับเน็ตมาแล้วเรียกฮ อใช่ไหม
Please select a landing zone. Landing zone confirmed.
โอเคเอา landing zone มาฮอ จ้า
Roger that chopper request.
โอเคฉันส่งฮอมา แล้ว
It's headed your way now.
กำลังไปถึงเดี๋ยวนี้กูเรียกเดินเล่น <laughs> คือเอา เป็นไรบัดกูต่อยตอนนี้เนี่ยชิโก้กูเริ่มตกใจกับมึงอะเนี่ยปึ๊บจับ โอเคเฮ้ยที่ชอบแล้วบอกตรงคือน้องดูแอนิเมชันนะแอนิเมชันเวลาคลานปุ๊บมันจะ คือมันนิ่งมันเนียนอ่ะการตาคามันเนียนมากอ่ะคือแบบไม่มีรอยต่อของการคลานเห็นไหมดูปุ๊บแล้วลุกปุ๊บไม่มีการ คือไม่มีรอยต่อแบบลุกลุกกึกกึกไม่มีเลยอ่ะมันเลยที่ว่าภาพนี้เจ๋งมากนะน้อง ตอนนี้เราเก็บยามไปหลายคนแล้วช่างมัน แล้วฮอมันจะมาเนี่ย ฮอครับมาเสียฮอ ฮอจะมาเมื่อไหร่ครับเนี่ยบุรอนานแล้วนะเนี่ยฮอ ได้ยินเสียงฮอมาแล้วครับน้องๆมา แล้ว
This is Morpho, arriving shortly at LZ.
เจ็บไปนักหนาที่ขึ้นมากับกู เจ็บนักหนานักตีเอา มาเร็วยืนรอแล้วเนี่ยฮอกูมาช้าซะเหลือเกิน มาหนู เย็ดสุดยอด
This is Morpho, on station at LZ.
นี่คือมาโฟมาอยู่ที่จุดรับตัวประกันแล้วเอาอยู่ไหน เพลงประกอบมึงเล้าใจมากอ่ะ
Put the target on the chopper.
เอาเป้าหมายเข้าคืนฮอ เชิญ ครับชิโก้กูไปต่อกูกันละ extract ชิโก้
Chico's tape.
ชิโก้เทปเหรอ
Think it could give us a clue to Paz's location.
ฉันคิดว่าคงจะได้เกี่ยวกับอะไรนะเป็น
Use your iDroid to look into it.
หลักฐานเกี่ยวกับพาสอะไรเงี้ยใช้ iDroid ดูสิ โอเค อ๋อคือเมื่อกี้ให้เราใช้ iDroid ในการเปิดเทปใช่ไหมฟังดูใช่ไหม โอเคจัดไป <laughs> มีพกติดตัวด้วยเจ๋งสัสๆ iDroid จิ้ม อ่ะ ฮึบเก็บโอ้เท่อะ ไหน iDroid ยังไงมันคือยังไงอันนี้เหรอ อ๋องี้นี่เอง เสียงเป็นเสียงคนกำลังโดนต่อย
On your feet.
ลุกขึ้นมาด้วยเท้าโอเคเอื้อ อ้าอือ โอ
Chico was
ชิ โก้
taken out of his cage. Did he leave the tape recording while he was being moved?
อ่ะฮะ ทำไมเขาถึงทิ้ง ไว้
Paz might be up ahead.
พาจะอยู่ใกล้ๆนี้แน่ๆอ่ะฮะ อ๋อโอเคเราฟังเล่นฟังไปได้เรื่อยๆใช่ไหมเราก็ไปเลยใช่ไหมโอเค
I hear vehicles.
ฉันได้ยินเสียงรถอ่าฮะ ฉันไม่ได้ยินอะไรฉันตอนนี้ฉันฟังได้ยินเสียงนายคนเดียวอะ เสียงของธงหูดีเนาะอีอะ <laughs> หูดีนั้นถ้าไอ้คาร์ดมันหูดีไปไหมเนี่ย ไป
Must be near the heliport.
ก็คือใกล้ไอ้ฮอแน่ๆอ่ะ แต่แถวฮอตรงไหนบ้างอะ แล้วไงต่อ <laughs> เสียงเหรอเสียง alert ประตู มานี่ดิ ระหว่างนี้เราหาเรื่องเล่น bye bye <laughs> เร็วมากคือพี่ฆ่าคนทิ้งเลยก็ฆ่าไปเถอะอะไรเงี้ย ไม่ค่อยสนใจแล้วตอนนี้ นายเราว่านายโชคดีนะเราปล่อยนายไปอย่างนี้แหละ เนี่ยเจ๊ธงตรงนี้ป่ะ ตรงวิ่งอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีคนด้วยเว้ย เสียงพาร์ทกรีดอีกแล้ว
Chico left the tape on record while he was being moved.
ชิโก้ ทิ้งเทปไว้อะไรเงี้ยนายต้องเริ่ม ไปต่อแล้ว
Try using what you hear to find Paz. If you're still not sure,
ใช้สิ่งที่นายได้ยินในการหา พาส
listen to the tape again.
ถ้ายังไม่แน่ใจแล้วก็ให้ฟังอีกรอบฮะให้กูหาพาสด้วยวิธีนี้จริงเหรอ เอางี้จริงๆเหรอ จะดีเหรอพี่
That sound. A flag fluttering.
ขึ้นได้ไหมเนี่ย
Next they headed for a place with a helicopter.
ขึ้น ได้ด้วย กูไปกับมึงด้วยกัน เฮ้ยปืนเหรอเอามัน เฮ้ยแล้วปืนเรา อ้าวแล้วปืนจะสลบกูอ่ะอ๋อเก็บเอาปืนจะสลบดีกว่า บอกตรง โอเคตอนนี้เราจะไปไหนกันดี บอกตรงว่า ไม่รู้ทำไงเหมือนกัน น่าจะอยู่ข้างใน มีพี่ต้องมาเดินหาพาจริงๆเหรอเอาจริงๆเหรอ จะดีเหรอ
The helipad. That matches Chico's tape.
อ่าฮะอุ้ยตกใจ เอาไงกับมันดี โอ้โห ชิบหายแล้ว
Surveillance camera.
กูไม่น่ามากับมึงเลย กูไม่น่ามากับมึงเลยศัตรูเพียบเลยอ่ะ ตัวเธอ กูปาผิดที่แล้วมั้ง โอ้ยกับชีวิตกูดีตอนนี้ โอ้โหหมอบเลยอะ กูไม่น่ารีบมาเลย เปิดประตูจะได้ส่ง supply ได้ เฮ้ยไม่อัปเดตโอ้โหอะไรเนี่ย เราเพิ่งต่อเน็ตได้เมื่อกี้นายอย่าเพิ่งรีบให้เราต่อแล้วอัปเดตตอนนี้สิเราเล่นก่อนสินาย ต้องไปกันนี้เลย จะดีอ่ะ นี่กูแบบนี่แบบพี่ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะพี่ไปมั่วตอนนี้บอกตรง มีใครปิดประตูไหม มีด้วย โอ้ชีวิต กู
That's the admin building. Watch your corners.
เอาไงดีกับชีวิตกูดีตอนนี้ มันไม่มีถอยด้วยเว้ย เอาไงกับชีวิตกูดีกูลงดีไหม น่าจะตรงนี้แหละ ก็จริงๆมีเสียงรถมีเสียงพัดมีเสียงฮอใช่ไหมก็ตรงนี้ใช่ไหมล่ะ แบบ ลงนี่แหละ ไอ้นี่จะไปไหนต่อ หลับครับ ดีมากครับ มากับกูด้วยครับ ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับเพื่อนหลับเพื่อนหลับเดี๋ยวไปส่งเอง <laughs> มึงลงนี่นะอย่าบอกเพื่อนมึงนะว่ามึงมาตรงนี้ว่ากูยิงมึงกูกลัว โหนี่มาแบบไม่มี intel เลยอะบอกตรง ตามหลักการต้องมีข้อมูลแล้วค่อยมาอะไรเงี้ยไม่มีอะไรเลยเข้าได้เข้าไม่ได้ด้วย กูไปมั่วๆของกูแล้วตอนนี้ เทคนิคช็อปเปอร์คุงครับมั่วทั้งที่ของโลก น่าจะอยู่ข้างในนี้แหละมั้งพี่ว่าพี่เดานะตอนนี้พี่เดาว่าอยู่แถวๆนี้แหละเพราะมันดูเป็นการเป็นงานที่สุดตอนนี้ ฮึบกระดึบ ขึ้นที่สูงมีไหมขึ้นโอ๊ตไปขึ้นฝั่งนู้นด้วยเว้ย ความไฟมาเยือนแล้ว หมอบแล้ว ตรงนู้นมีคนนึง เฮ้ยจะมองเนี่ย ไม่โอเคมาทันแล้ว นี่ลุ้นนะเนี่ยนี่ลุ้นจริงนะเนี่ย ขึ้นที่สูงก่อนแล้วกันไหนๆก็นะ คือแบบจะได้หาจะได้มีมุมดูไงมุมมองในที่แบบสูงๆจะช่วยได้อะไรเงี้ย ตรงนู้นมีกล้อง mark ตรงนู้นมีคน mark ตรงนู้นมีคนอีกคน เยอะ นายอย่าจามใส่หน้าเราสิเราตกใจนะเราไม่มีกล้องอีกตัว ยิงกล้องทิ้งได้ไหมเนี่ยรู้สึกปืนเก็บเสียงที่ไม่มีเก็บเสียงแล้วอะ ไม่มีเก็บเสียงอะ ยิงกล้องก็ไม่ได้ตอนนี้ อ้าวตรงนี้ก็มีคนนึงสนุกไหมเนี่ยมึงเนี่ย เข้าไปจี้มาเล่นดีกว่า <laughs> ไม่มีใครครับไม่มีใครครับ พี่คิดไปเองครับพี่ ไม่มีใครพี่คิดไปเองพี่อย่าพี่ กูตกใจนะเนี่ยบอกตรง โอเคย่องเก็บไปนี่ก่อนแล้วกัน มุมที่สูงกว่าอะไรเงี้ยเข้าใจไหม มีมุมที่สูงแล้วก็มีมุมที่สูงสูงกว่า ฮึบล็อกคอมานี่มา นี่
You can now either interrogate him, knock him out,
ขอถามกูขอถาม
his life is in your hands.
ShopperKung ขอถาม เรียก พูดเลย
The map has been updated.
Unit Pad อ่ะฮะ ขออีกนิดนึงบอกมา อ่าฮะไม่มีอะไรแล้วโอเคหมดหน้าที่มึงแล้ว หลับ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 นั่นแหละ ดีมาก มีใครเห็นอีกมึงเห็นกูตาดีมึงจะตาดีไปไหนเนี่ย ใครเห็นวะ ฮะ จะตาดีไปเกินไปไหม แต่เนี่ยที่มันมีฮอใช่ไหม โอ้ตายแล้วไม่รู้ว่าพาร์ทอยู่ไหน มีใครเห็นอยู่วะ ใครเห็นวะ จงอย่าสงสัยในช็อปเปอร์คุงสิครับช็อปเปอร์คุงลำบากนะรู้ไหม อ๋ออยู่นั่นไงข้างล่าง อ๋ออยู่ต้องเข้าไปในนี้ หรือเปล่า ไอ้ลำบากว่ะ อยากยิงกล้องทิ้ง กูลงนี่แหละ มันจะเห็นกูอีกแล้ว หลบแล้วตอนนี้ อะไรแล้วมึงจะตาดีไปไหนเนี่ย เดินมาแล้วงานเข้าแล้ว <laughs> กูงานเข้าแล้วตอนนี้บอกตรง
Where the hell is Paz?
พาร์ทอยู่ไหนกันเนี่ยกูไม่รู้โอ้โหเล่นรอบแรกจะไปรู้ได้ไง ไอ้นี่ก็มาแล้ว จริงจังนะเนี่ยตอนนี้จริงจังเนี่ย ฮึบ มึงอย่าหันหลังนะหันหลังนี่กูทุ่มเลยนะ หันหลังนี่ปุ๊บกูทุ่มเลยนะบอกไว้ก่อน เนี่ยมีส่องไฟ เฮ้ยไม่อัปเดตสิ เฮ้ย ไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นแล้วก็งง ไม่ทัน <laughs> เดี๋ยวกล้องเห็น นั่นไงนั่นไงนั่นไงเดี๋ยวกล้องมันจะเห็นนะเห็นไหม โหยากมากอ่ะนี่ normal นี่เนี่ย ไม่โดนว่ะ <laughs> แม่งก็หลับเองอ่ะ แม่งมีไม้คนละไม้คนละ ไม้คนละอยู่ซ้ายขวาเต็มไปหมดตอนนี้ โอเคดูแผนที่อีกหน่อยหนึ่งตอนนี้เราอยู่ตรงนี้มียามสองคนตรงนี้เราเก็บไปแล้ว ตรงนี้น่าจะเป็น ที่ว่าใช่ไหมลองไปดูแล้วกัน ก็ต้องเข้าไปทางนี้สินะใช่ไหม โอ้ยากเนาะ ชีวิตพี่ลำบากจังเนาะเอ้า อย่าพึ่งเข้าหน้า slow motion เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ มึงมานี่ก่อน มีอ๋อมันมีเช็คด้วยนะว่ามีคนหลับมันก็เดินมาดูอะ กระสุนยาสลบพี่จะหมดแล้วอะ เฮ้ยอย่าพึ่งไม่เห็น มาจากทางไหนวะ ทางนี้เหรอ เดี๋ยวหลบก่อน เมื่อกี้มาจากทางไหนนะทางนี้เหรอ โอเค ปลดล็อกเลย อ่ะ โอเค ปลดละกูเข้าละ ไม่รู้ที่ไหนเดินไปมั่วตอนนี้เดินบอกตรงว่าเดินมั่ว นี่ขนาดเดี๋ยวอะไรนะเขาบอกว่าเกมจบในอะไรนะ5 นาทีใช่ไหมพี่เล่นโคตรนานอ่ะเล่นรอบแรก เนี่ย
You might be able to crawl in there.
คานเข้าไปได้โอเคกูคานแล้วไม่มึงไม่ต้องบอกกูหรอกกูรู้คานได้
Remember back when we met?
จำวันที่เราเจอได้ไหมอะไรเงี้ยศัตรูที่อยู่ทางอเมริกาใต้อ่ะ
South America. But when I tried to take myself out with a grenade, you stopped me. I never realized until I met you.
ปาระเบิดเพื่อ หยุดฉัน
There's no such thing as an absolute enemy.
ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าศัตรูที่แท้ที่ถาวรหรอกอะไรเงี้ย ศัตรูเป็นแค่ความรู้สึกของพวกเราอะไรเงี้ย พูดเรื่องอะไรนะคาร์ดกับสเน็กเจอกันได้ไงใช่ไหม น้องคนไหนที่สนใจลองไปฟังใน Metal Gear อะไรนะ Phantom Pain ได้นะอุ้ย ลุกมาปุ๊บเจอเลยสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โหมันมากันอีกเพียบเลย นาย Good night โอเคแถวนี้ไม่น่าจะมีใคร นาย มันมากับเราหน่อยเร็ว เรารู้พอดีว่าแบบเพื่อนเราว่าเราเห็นท่อตันอ่ะเราอยากให้นายลงไปลองดูท่อได้ไหม ลงไปดูท่อเอาไม่ลงอีกช่างมัน ไอดอย ดูทางไหนเนี่ย อันนี้เหรอไม่ใช่เข้ามาผิดที่ป่ะเนี่ย แต่ตัวนี้มันคือเฮลิคอปเตอร์ที่ว่า <laughs> นี่เดินมั่วมากเลยเนี่ย เข้าได้ด้วย เอ้าจริงเข้าทางนี้ก็ได้นี่ว่ะปะโถ โอเคข้ามไปก่อน อ่ะวิ่งไปกันต่อ ผมว่าจีไม่มีใครเห็นเรานะเราก็กลัวเหมือนกันตอนนี้ นี่พี่เดาไม่ออกจริงเนี่ยว่าพาร์ทจะไปอยู่ตรงไหน ขอฟังอีกรอบดิ อ่าฮะ นี่ไม่เข้าใจจริง <laughs> มันจะไปอยู่ไหนวะเนี่ยพาร์ท เอื้อ เอื้ออ้ออ้าอยู่นั่นแหละ ลุกขึ้นมาโอเค อ่าฮะมีเสียงพาร์ทกำลังร้องอยู่ นี่ป่ะ เดินมาโคตรมั่วเลยอะตอนนี้ <laughs> มั่วมาก ขาดละ หนู เสียงอะไร เสียงเหล็กเหรอ ลองฟังชัดๆดิ อ่าฮะ ตุบตับตุบตับ แล้วไงต่อ เอาเผื่อไปปิดซะงั้นอ่ะ ปะโถเอ้ย ลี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  มีเสียงฮอใช่ไหม
Huey's handling preparations for the inspection. Keep your mind on the mission.
บอก keep in mind ได้ยินเสียง ประตูก็เข้ามาทางประตูใช่ไหม ไม่รู้ว่าพี่เดินมั่วตอนนี้ เอื้อโอ้อยู่นั่นแหละ ส่องไอ้นี่กันจะดีไหมเนี่ย ไปล็อกไปถามเขาดีๆกันดีกว่าว่าแบบพาร์ทอยู่ไหนอะไรไปถามเขาหน่อยดีกว่า อย่ามานะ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 เอ้ยชุบ มาดีดิ ลากอย่าพึ่งหามุมสงบก่อน เกิดทำไปไม่มีคนมามีเรื่องมานี่ เจอคาสเซ็ตเทปที่นี่ บอกมา บอกมาแล้วโอเคงั้นมึงก็หมดหน้าที่มึงก็หลับไป หลับนั่นแหละ โอเครู้สึกว่ามันบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้ มี map เพิ่มเข้ามาอีกจุดตรงนี้ มีอะไรคาสเซ็ตเทปเพื่ออะไรล่ะครับ อยากรู้ว่า part อยู่ไหน อันนี้คือ อันนี้ไม่ต้อง mark แล้วมั้งพี่ว่า ช่างมัน ตอนนี้พี่อยู่ไหน <laughs> ยิ่งเล่นยิ่งงงเนี่ยพี่อยู่ไหนกันแน่เนี่ยตอนนี้ เราจะออกมานอกค่ายใช่ไหมตอนนี้เราสึกว่าจะมานอกค่ายใช่ป่ะ ปึ๊บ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 
The rain was coming down just as hard the day we met Paz. I only want peace for my country.
Only peace to my country
I can't believe we ever bought that cover story.
อ่าฮะ เฮ้ยหันไปดีนายเราจะเข้าไปถามว่าจะมีอะไรอยู่ตรงไหนบ้างอยากรู้ หันไปเพื่อนหันไปไม่หันเว้ย มันก็มันดีส่องซะดีไหมเนี่ยเปลืองกระสุนนะตอนนี้บอกตรงกระสุนจะสลบจะหมดแล้วอะอยากจะเข้าไปจับล็อกคอมากมากมากกว่า ไม่หันเว้ย เรามีทางเลือก ไม่มีทางเลือกไม่มีทางเลือก เฮ้ยไม่ต้องสโลว์แล้วจัดการเรียบร้อย มานี่ ปึ๊บ ไปพาไปด้วย อยู่นี่แหละไม่มีคนดิ อ่ะ แล้วเมื่อกี้มันมีให้กดอะไรได้ อ๋อไม่รู้อะไรมันช่างมันเถอะทิ้ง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 จะขึ้นมาลงไป อยู่นี่หรือเปล่า อยู่นี่หรือเปล่าน่าสนใจเนี่ยที่นี่ก็น่าสนใจ โอ้โหยามเพียบ ซูม หนึ่งคน มียามหน้าตาแปลกๆคนด้วยหน้าตาไม่เหมือนชาวบ้านอ่ะ น่าสนใจมาก ต้องล็อกคอแล้วงานนี้ ต้องมีการ คุยกันหน่อย ต้องขอคุยครับงานนี้หน้าตาไม่คุ้น เฮ้ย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  มีหอด้วยโอ้ งานหยาบแล้วมึง <laughs> งานหยาบเฮี้ยๆตอนนี้บอกตรง ดึ๊บโผล่ม้วนหน้าโผครับ ยุทธวิธีการโผ นี่เรากลับมาจุดเริ่มต้นปะเนี่ย ไม่รู้สินะ ก็ไม่รู้สินะ กูดักตุ๋ยไอ้นี่ก่อนละคนแรก จะเห็นครู มา ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ้าวว่าไงเพื่อน ขอคุยด้วยหน่อยนิดนึง บอกมา tell you anti air
The map has been updated.
ไม่ต้องกูไม่อยากรู้ไอ้นั่นกูไม่อยากรู้ ไม่อยากรู้อยากรู้พาร์ทอยู่ไหนหลับไปดีมาก
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop Sunfer Store Game Store for Gamer Steam TKK-Game Store ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็เข้าไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยนะครับ